อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมพอทองแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภมาน้ำมู ศาลปู่ตาพอนะครับมา ขอโชคลาภวันที่ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกเท่านั้นหมูเจ้าได้โชคได้ลาภไง นี่งวดที่ผ่านมาพอทองแลบ่ได้มาน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเข่าถึง สองอย่างเลยครับท่านผู้ชมอืม
แม่นอยู่พ่อปะ
เข่าถึงสองหม่องสองอย่าง
โอ้เทั้งเลขธูปเลขที่ไอเลขธูปกับเลขถ้วยแก้วนะพ่อเขาเต็มเต็มเนี่ย
แมน ครับครับพอ พอทองแล
อ่า
พึ่งมาน้ำเขาบัดที่นี่งวดนี้
อืม
เอาขอจังๆไปเฮา
แม่นอยู่แม่นอยู่พ่อ
เดี๋ยวผมสิไปรายงานตัวตอนตั้ง
ไป
หวยไร่อยู่ศาลครับ
ครับผมท่านผู้ชม
จริงถ้วยแก้วเขาสองหมดแล้ว
นะครับ พ่อเนาะ
เขาเนาะ
เอ้ยตด ลูกอามบ่
ป้าต้อยวัด
ตดแห้งสิ
ก่อน
เสียงดัง
บ่บ่บ่ได้โตด
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ตี
อืม
ท่านนะคะ
บ่เกือบมันลั่นพ่อ
โอ้เกือบ
สวัสดีครับพ่อทองแหลกครับ
สวัสดีครับอืม
ไปใส่หิวกระเป๋าไปทางไหนนอ
สิไปพูดละสิไปขอปู
เอานึกว่าสิไปขอสาว
ขอไปไปขอโชคขอลาภวันที่มาขอโชคขอลาภวันที่
เป็น
คืองวดที่แล้วพอทั้งแรกบ่ได้มาครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เอ้ยไม่ยัง
เอาไว้ดี
เป็นหยังเมื่อกี้
ก็อันนี้เพิ่นว่าเขาทั้งเลขเสียมซี่ทั้งเลขทูบทั้งเลขถ้วยแก้วติ
เลขถ้วยแก้วแมน
ไป
เสียมไอ้บ่แมนเสียมซี่เลขธูปกับเลขถ้วยแก้ว
เลขเลขทูบก็ถวยแก้ว
เลขทูบ บัดนี้วันที่สิบหกไป
สวัสดีครับหนุ่มอามมาดูดีครับผมไป
ไปว่ากันไปให้โชคให้ลาภไปขอเพิ่นกันนะ
มา
ไปนะครับ
เพิ่นตีไข่ปังก็เก่าเพิ่นละบัดนี้
เอา
อ่านี่นะครับ
สิบเอ็ดตอน
อาวิน อาวินเวลายางอ่ะ ห้ามดักไทยจะดักไทยไหม
อย่าดากทรายพอนะ
เดี๋ยวไปดาก
นุ่มอามว่า มันสิคืออันอันอันคือ
โอ้ยเนาะ
มันสิคืออันอันอันอิหยังก็
ท่านผู้ชมไปยังไงนุบามา เพิ่นมาซ่อมตะดาดผมเถอะครับ
เอา
โอแมน
บ้าวินยางครับท่านผู้ชม
ทางยาง
ยางนี่
เห็นสายดาก
ดากคือคือเด้อือไป
อ่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นมาหลายคนเพิ่นเว้ากันได้เนาะ
ไป ครับโอ้
เพิ่น เอาอีหลีมา
ปูตา หืม
อีหลีเลยพอท้องเรีย
นี่นั่นละ
อาต่อย ตั้งแต่คบกันกับเพื่อนมานี่มึงว่ามันเป็นบ่นี่
เอออีหลีเลยน่ะ
ฮะ
นี่ละ
อาม
ไปทางเขาแล้ว
หูบ่
เธอ
หูว่าเขาเป็นบ่นี่
เอาบอกเอาเขาเป็นโตของโตเองได้ล่ะ
เออหูอยู่
บ่อย่าเห็นดังปึ้งไหล
เธอ มาตั้ง
โอ้เธอมาตัดมา
ตื่นจากขวางตัน้
โอ ยลุงนาย
แนวที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดปวดครับ ท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวตั้งหวยไล่ก่อนเดี๋ยวจะมาว่ากัน
ขอบใจคือบ่อยากให้
อืม
บ่อยากให้มีความ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอฟซีพ่อทองเหล่อ่ะสวัสดีทุกช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมครับเนาะอ่ะอามินชาแนลป้าต่อยมา
สวัสดีทางพ่อพ่อทองแหล่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมตาม
สวัสดี
ขอโชคขอลาภ
เช่นเคย
ช่อง
นะครับ
พ่อทองแหล่ด้วยนะครับผม
เหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับมาขอโชคขอลาภกันนะครับผมเนาะ
มันนี้มือนี้เข้ามาตามต่อ
อืม ตามต่อ
ตามต่อขอโชคลาภเพราะว่างวดที่แล้วเข้านะครับท่านผู้ชมถ้วยแก้วกับเลขธูป
อืม ครับ
เลขถ้วยแก้วศูนย์ห้าเก้า
อ่าใช่
เห็นปะ
แม่น
เลขธูปเป็นสองศูนย์เก้าหรือเกต
เปิดไฟก่อน
ศูนย์เก้านะครับเพราะว่าผมได้ขึ้นตัวเลขที่คลิป
ครับผม
ไว้อยู่นะครับท่านผู้ชม
คือวันนั้นน่ะผมลืมถ่ายเลขทูปอย่างเดียว
อย่างไร
นุ่มอามยานแห้งครับมันนั้นสารวนเลยสมองปั่นป่วนเลยครับมันนั้น
โอ้ ตาเอ้ย เอาตรง สมองสับสนเลยนะนะครับเออนึกว่ารถเจ้าของไม่ล็อกล็อกแล้วเนาะ
หืม
บอกว่าเบิ้งเบิ้งรถเจ้าของคนลุกได้ท่านผู้ชมเนาะ
มือคือสั่น
หืมมือสั่น
ไอ้
มือพอต้องสั่นคือแหลย่านติ
มืออย่าง
นุ่มอาม
อ้าว
เอา
ทูบดับโอ้ย
เออเทียนดับ
เทียนดับ
เออไอ้พอต้องแลเข้ามาจังสี่สิได้บุญอยู่ได้เนาะเพราะว่าลำบากลำบนบันไดยานบันไดกับมามาหาแนวทางหาโชคหาลาภให้กับ
ได้
เอฟ ซี ทางบ้าน
ได้ย่างหลายเลย
นะครับท่านผู้ชม
ทั่วโลก
ผมหมดผมนี่ซ้ำ
คำมาขึ้นศาล
เดี๋ยวจะเหยียบไฟเด้อเอาไฟไว้
คำมาขึ้นศาล
ช่องกระจายไว้ก่อน
เออมันแมนอยู่ในป่า
มายังยังไม่พี่ยังไม่พี่ยังไม่พี่อ่ะมานะครับท่านผู้ชมนะครับมามาขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันนะครับผมนะอ่ะบอกกล่าวไปเลยสาธุ
ย่างหลายเลยค่ะท่านผู้ชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบอกเพิ่นมาวิน
สาธุ
สาธุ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 เด้อเจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดอนปูตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเทวดาอารักษ์แม่นางธรณี
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิมพอทองแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะขอโชคขอลาภมาตามต่อ
ครับ
บาตะปอทอง
ขอโชคให้กับ
กล่องมันซุ่ม
เอฟ ซี เป็นอย่างอ่ะ
เออ บอกกล่องมันซุ่ม
ไฟนะ
เออมันซุ่มเขาซุ่มออก
เอฟซีทั้งบ้านที่กำลังรอคอยความหวังเพราะว่างวดบ่หันปู่ตาก็ให้เข่าทั้งเลขธูปพร้อมด้วยเลขเซียมซี่โอ้ยเลขไอ้ถ้วยแก้วเนาะน้องบามครับกะลูกหลานกะมากราบขอขอบพระคุณแล้วก็เอานำสิ่งของมาเซ่นไหว้ให้ปู่งวดนี้กสิมาตามต่อขอโชคลาภนำปู่โดยการเขย่าเซียมซี่และเสี่ยงทายเลขธูปพร้อมทุอ่าพร้อมด้วยเบิ่งตามจุดต่างๆแล้วแต่ปู่สิโปรดเมตตาแต่ว่าขอให้ได้สามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่นะ แม่
สามโตตรงๆปังๆให้ เอฟ ซี ทั่วโลกให้เพิ่นได้ซาได้ลือให้เพิ่นได้เหมารถบัสให้เพิ่นได้เอารถบัสรถตู้มากราบฮอดหม่องฮอดที่เลยเด้อปู่ตายสา
อืมสา
ส
ธุ
ธุตรง
าธุ
สาธุ
ตรงปังปังๆเด้อปูเด้อ
ปังๆเด้อปูเด้ อสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ
นะครับ อืม ฮะ
อืม
อย่า
ที่จังยังเหลี่ยม
อามอย่าทวงให้เอาตกใจทำไร เอาทวงให้ตัดอะไรว่ายังไง
คือจะอีหยังเหลี่ยม
เอาไปอีกแล้วนี่นี่เขาปรับอยู่นี่ มันนิ่มอยู่
ๆเอาวิน คล้ายๆยังเป็นเหลี่ยมๆแวบๆ
ไม่ใส่
บ่หูเลย เห็นในไฟบ่หลังห้องแหม ตาฝาดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายางสำรวจมันก็ได้ผมมีอย่างเดียวละ
ตาฝาดบ่
ก็ถูก
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเอาเอาตั้งมีสมาธิ
บอเทียมมาเนี่ยเอาตรงอย่าอย่าลืมเด้อ
ตั้งใจ
ท่านผู้ชมที่ที่มานะไม่เจอเทียมเจอเสียงผมเด้
อืม
เดี๋ยวเจอทางคอนเนี่ยหลายๆทาง
มือนี้มัน มือนี้มันผ่า
มือนี้วันพระพร้อมนาอา
เอาเฮ้ย
เอ้า
น่ะ
วันพาบ่นี่
นี่นะท่านดูพ่อ
สิบหก
อ้าบ่รู้ได้ว่ามื้อนี้วันพระ
บ่ฮู้ดินี่แม่ง
อีหลีเด้
นะวิน
ถึงบอกว่าตาฝาดไปว่าเจอตาของดี
บ่
อืม
ปาดวันพระ
อ่ะ
อีหยัง
เดี๋ยวเด้อ
ฮะเอาเห็นหยัง
ครับค่ายครับค่า
เอายางไปรอเบิ่งแล้วบ่มีหยังเนี่ย
ส่งคือเกาว่าอาวิน
ตาฝาดบ่
บ่มีหยัง
บ่ตาบ่ฝาดนะ เดี๋ยว
มื้อนี้วันพระ
แป๊บนึงท่านผู้ชมใจเย็น เออบอกเขาใจเย็น
เอาเซียมซี่บัดที่นี่
เดี๋ยวนี้ขอเลขทูบเลขเซมซี เอาบอกถึง เลขสวยแก้วเคยมีบ่ตะกี้
บ้านไหนซอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจ้าซอทีเดียว
เดี๋ยวจะคอยส่อง
นะครับอ่ะเดี๋ยวเขย่าเซมซีให้มาวินเขย่า
เอ้า ถูก
เอาตอนกันเลยเอาตอนกันเลยพูดกันเลยพูดกันเลย
ผู้ใดเขย่าเข่าล่ะงวดที่ผ่านมา
อ่า เทียบที่ว่าเขาเขา
เอฟซีบ่เข้าเขาเลข
เซียมซี่บ่เข่า
เลขทูบกับเลขถ้วยแก้วพู
เพราะว่าเลขถูกปาต่อยแล้วจุดวันนี้ก็ให้ปาต่อยจุด
เออ นะครับเออท่าน
เอามาค่ะยายาเซียมซี่
ให้นางสาวดีกว่า
อ่ะ
อ่า
มาออกมาเบิ่งกันหน่อยวิน
ถูเด้อ
นางสาวก่อนนะ
จังจับเบิ่งดีๆเลยนะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกัน
ปู ขอสามโตตรงๆเด้อปูเอ้ย
นะครับ
ปูสิให้ตัวใดปูหยิบออกมาทีละไม้โหลดสามไม้เด้อปูเด้อของรางวัลที่หนึ่งเด็กไทยรางวัลที่หนึ่ง ของวันวันวันที่สิบหกนี่นะคะ
ปังปังเลยเนาะเอา
ถูกปังปัง ปังปังดังดังเลย
เอามาวินเบิกกัน
โดนแล้วเอาวิน อืมเอาวินกันเลยเนาะ
ตากับลูกใครดีได้อ่ะ
หืม
เกิดเมื่อวานนี่
หมายเลขเก้า
นี่เก้าอ่ะ
หมายเลขเก้าครับผมหมายแรกครับ
เก้าติ
หมายเลขเก้า
หมายแรกเก้าครับเลขเซียมซี่ปูตาหยิบให้
หมายเลขเก้าครับผม แม่นครับ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
อืม
เอาเมียกันหน่อยสายตาสั่นก็เอา
เกิดเมื่อวานนี่
นั่นอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
นี่ครับ
อืม
อันใด
อีกแล้ว
อามตาฝาดว่าไปเบิ้งเบิ้ง ผมมีอย่างได้หรอ
เอาเอาวิน
ตาฝาดบ่
เว้ยตาฝาดได้เห็นอีหลี
ตาฝาดอามตาฝาด
เห็นอีหลี
เอาก็บ่เห็น
ผู้ใส่ยิน
เฮ้ยอาวิน
บ่เห็นบ่เห็น
อีเหี้ยวิน พ่อ
นี่ยังดอก
ได้ยินเดียวได้ยิน
ฮะ
เดี๋ยวนะอา
บ่นี่
เอาเอาไม่เรียก
เอ้อา
เออนั่นคือจังหยังโผล่หน้าออกมานั่นอยู่แม่น่ะ
เอาเฝ้าๆเนี่ย
อู้อาเอ้ยอยากลุกคน
อย่าท่วงไร
เออ
อุ้ยอาขนลุกเดี๋ยวจะถอยเบิ่ง
เออ
ขนลุก
นี่ก็เก้าบอกว่า
อาวินใครเป็นคนเห็น
เก่า
เอาเอาหมายที่สอง
อาวิน เห็นปะ
เออ
ขาวขาว
เนี่ย
คือจะคนคนแนมเบิ่งเขา ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู นะครับ
นี่สตินะ
อาวิน
เดี๋ยว
มาที่ไหน
ไม้
ที่สอง
อันนี้ไม่ที่สอง
ที่สอง ว้าย
เฮ้ยไอ้อาวิน
ไม่แรกได้เก้า มีอย่างมาบิน
มันหายัง
ไอ้
กลมลงมาหันน่ะ
อยู่อยู่
อยู่ในจอป่ะ
บ่อยู่ อยู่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  อยู่ใต้นั่นอ้ำ
ไอ้
เอาเฮ้ยเฮ้ย
บ่มีเด้ออา
บ่มีเลยเหรอ
บ่มี
บ่เห็นมีหยัง
เห็นแบบไหน
เอา เอาเห็นเป็นผม อยู่อยู่ยังยากอยู่อยู่ อยู่
เอา
อยู่
เดี๋ยวนะ บังหันมาที่ไหน
บ่มีมั้ง
อยู่
อันนี้ใบที่
อยู่
บ่มีบ่เห็นมี
สอง
บังหันเก้าอ่ะ
เก้า
บ่ทางเก้า
อยู่ใต้ศาลอยู่ใต้ศาล
เดี๋ยวนะ เขาสติสติไม่ต้องมีสติอ่ะเขาต้องมีสติมีสติ
เก้า
พอเขามากันทั้งมีมีสติ หมายที่หมายที่สองบังหันหมายหนึ่งมั้งเนาะ
เออ
แม่น
หมายที่สองได้มาจากหมายเลขสองหมายเลขสอง
เก้าสองครับท่านผู้ชม
เก้าสอง
เลขเซียมซีปูตายิบให้เก้าสองครับ
เขาต้องมีสติอ่ะวินเราต้องมีสติ
อีกใหม่หนึ่งเนาะปู
เลขเซียมซีก็เอาไปตัดสินครับ
มีสติ ต้องมีสติ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
เหยียบขาข่อยยังโอ้ย
โอ้
ไอ้สัส
โอ้ย
โอ้ขอกว่ามัน
โอ้ก็
เจ้าสิ
นิ่ม
ตกใจนะ
เหยียบให้ยัง
ก็ว่าแม่นหยัง
มูนี่
โอ้ย
มันกำลังตกใจยากอยู่
มันเหยียบแผลมันมีแผลอยู่ดิโอ้ย
ว่ามันนิ่มๆมันเหยียบยังมัน
เฮ้ยมาวิ่งกันเลยมันมาเหยียบขากัน
ปึ๊บ
ขอโทษ
เอาไปที่สามครับ
อ่า หมายเลขเก้า
เก้า
เออ
สอง
สอง
เก้าสองเจ็ด
หืม
เก้า
หมายเลขเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เอา คิดอยู่ในใจมีเก่ามีสองมีเจ็ดที่
อืม
เก้าสองเจ็ด
ว่า
เก้าสองเจ็ดนะครับที่หลังอย่ามาน้ำกันอ่ะมาอย่ามาเหยียบตีนกันเขาใจปะ
งามครับ เอา เก้าสองเจ็ดท่านผู้ชมเลขเซียมซี
มันนุ่มดี
เก้า
เออ
ปู่ตายิบให้
สองเจ็ด
คนกำลังตื่นเต้นหนาซิวหนาขวานอยู่
เก้าสองเจ็ดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เอา
โอเควะ
เอากระตกใจเห็นผมอยู่อยู่อยู่ใต้ศาล
โอ้ย อ้าว เอาเอาตรงนี้ เลขทูปเจ็ดสองหก
เอา
เอาแล้วงานนี่ตัวเดียวกันต้น
ฮะ
กับ
เจ็ด
เก้ากับเจ็ด
เซียมซี
สองหก
ตัวเดียวกันโอ้เก้ากับหก
เดี๋ยวฟังเสียงอามเสียงหยัง
หมาหน่อยบ่
เสียงนกเสียงนก
คล้ายๆเสียงนก
ฮะ
เสียงนก
นกคือหมา
บ่เป็นหยังอย่าอย่าบ่ต้องไปไปเหนียวเขาเขาพยายาม
เออ
มันสิมีอหย่างขอบพะวงเฮาขอบเฮาเฮาบ่ต้องไปไปอยู่ในสิ่งพะวง
ใจเย็นๆใจเย็น สาธุเด้อปู
ท่านผู้ชม
ปูอย่าตื่นอย่าถ่วง
อ่า เจ็ดสองหกเลขเซียมซี่เก้าสองเก้าสองเจ็ด
เจ็ดสอง เก้าสองเก้าเก้าสองเจ็ด
ทะเบียนรถเอาเก้าสองเจ็ดแปด
เป๊ะเลย
เข้ากันเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เอาเรางานนี่ตรงกันหมดทุกอย่างครับท่านผู้ชม
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวินอยู่เถอะ บังหันใครๆเห็น
เนี่ย
บังหันใครๆเห็น
เห็นหยังนี่นี่
เบิ้งเบิ้งเด้ออีกเบิ้งเบิ้งอีกเบิ้งนะอีกมีอีกบ่
เห็นหยัง
เห็นหยัง
เป็นเป็น
เจ้าว่าเห็นอย่างอามเห็นอยู่ผู้เดียวพอต้องแล
คล้ายๆคือจังหัว คล้ายๆคือจังหัวคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยใบแต่ฝาดใบแต่ฝาด
ข้อยก็บ่เห็นเด้
เบิ้งกันเด้อ
แต่ว่าที่เห็นเห็นเห็นอยู่ใต้
เบิ้งกันนะ เบิ้งกันเด้อเบิ้งกันเด้อ
อยู่ใต้ศาลเพิ่นน่ะ
เบิ้งกันมีมีมีบ่
ของพ่อคือบ่มีสนะ
ว้าอีหลีอ่ะอีหลี
ฮะ
เอ้า
อีหลีมองนี่เลยพ่อพ่อมองนี่เลย มองนี่มองนี่
บ่เห็นนี่หยัง
ในกล่องอามบ่
แมนทั้ง ทั้งสามกล่องเลยเห็นหมดเลย
เอา
เอ้า
เห็นหมดเลย
หมู่ยางมาเบิ่งคือ
เฮ้ย
เห็นอยู่ไสอยู่นี่
บ่เห็นเอา บ่มีหยังได้ล่ะอาม
หืม
ต่อยมีบอต่อย
บ่บ่บ่มีหยังเด้ เนี่ย
ขนลุกแล้วต่อย
นี่ต้นไม้ต้นไม้กับเพี้ยนี่
ท่านผู้ชม
อามตาฝาดอยู่ผู้เดียวโอ้ย
ตาฝาดตาฝาดตาฝาดสาธุ
มาตาฝาด อันนี้ว่าตาฝาดว่าตาฝาด
บ่เห็นมีหยัง
เออ
อามหมอนี่
เห็นดีเอ้า
ฮะ
เลขทูบ
เอา
เลขทูบตกไปแล้ว
นี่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 
ลง ไปวางใด
เอาบ่
โอ้ตีลังกาลงเลย
ตีลังกาลงเลยตกลงมาเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขทูบกันเนาะพี่เนาะ
ตีลังกา ตี
แม่น
ไป
ลังกาลง
เบิ่ง
ไปดูเลขทูบครับ
ลางบ่
เลขถูกก่อน
ไป
บ่นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยันทุเลขถูกแตก
โอเคโอเคท่านผู้ชม
ต้องฟังว่าเบิ่งเลขถูก
แต่ว่าเห็นแล้วแล้วมันว่าว่าอัน
เจ็ด
หกสองเจ็ดสองหก
หกสองเจ็ด
ไม่ไม่ไม่
หกสองเจ็ด
พอพอพอเอาเอาของมาเลยเอาของมาเลย
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วกัน
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปผมผมเอาเลขทูบตก
ท่านผู้ชม
ถูกน้ำกันค่ะ
ไปเบิ่งน้ำมูเพิ่นกันนะ
เลขถูกตีลังกาตก
นี่เลขเจ็ดสองของเราพี่เนาะ
เจ็ดสองหกนะครับเพิ่นซองเบิ่งกัน
เจ็ด สองหกครับท่านผู้ชม
เจ็ดสองหก
ตัวหกหกข้าง
เออ
อืม
ล่างมันแตกว่าอาม
หกหกข้างหลังมันแตกท่านผู้ชม
ฮะ
เจ็ด
หกมันแตก
หก
สองหก
ออกแมน
แตก
ที่มันโลนลงมาหันเนาะ
เออเจ็ดสองหกท่านผู้ชม
มันมันคล้ายๆเลขตัวอื่นบ่เลขหก
แต่ว่าเห็นที่แรกๆ
เจ็ด
ใครอ่ะ
เลย
สองหก
ให้ตัวอย่างอามเบิ่ง
อืมเอา
โอ้ยบ่เห็น
ถ้าเบิ้งดีวะ
เกิดขึ้นได้เบิดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ต่อยจังเบิ่งอีก
ถ้าเบิ้งเป็นตัวอื่นบะ
อืม
ถ้าว่ามันแตกแล้วเนาะ
แม่น
ก็ว่าเป็นเจ็ดสองสามเดี๋ยว
อื
เอานะครับท่านผู้ชม
ม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณใน
แตกลงไปมันสิเป็นตัวไม้สันบ่
แมน
การรับชม เก็บสองหกหรือเก็บสองสามเพราะว่า
โอ้ครับ
ครับ
ถูกเพนโลนลงมาแตก
แมน
แม่นค่ะ
บก
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเลขถูกครับ
อืม
ปก
หืม
เบิ่งไปเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวค่อยดูนะครับท่านผู้ชมนะ
ออกแท้เลย
อืมครับปัดที่
แมน
ปังเลย
นี่ที่
แตกสองเลย
เอออะไร
เอาเอา
ยัง
อะไร กิ้งไม่เงียบวะ
งาใหม่งางาใหม่ล้วน
ทำไมทำไมวะอาม
ต้องหันบ่แมนท่านผู้ชมนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้ให้ดูนะ
งาใหม่งาใหม่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยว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 ผมจะเหลียให้ดูนะนี่ท่านผู้ชมใคร
งาใหม่ล้วนงาใหม่ล้วน
เอาไปต่อยเบิ่งทูทูหรอ
ใครใครดูออก
ก็เสียวทีนี่
ผมขอคิดตรงนี้นะนี่ เหมือนเหมือนคล้ายๆเป็นรูปคนท่านผู้ชมเห็นไหม
เลยเลยอาม
คล้ายๆเป็นรูปคนนี่ เดี๋ยวเราเอาลงเอาลง
เนาะค่ะเดี๋ยวเบิ่งเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่คล้ายๆเป็นรูปคน ท่านผู้ชม คนลุกแล้ววิ่ง
นี่ยังไงนี่ท่านผู้ชมเพิ่นกันนะ
มันมาคือป่ะ คล้ายๆเป็นรูปคนบ่วิ่งหน่อย
ตรงนี้บ่ที่ที่
แมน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 
ท่าน
จอบเบิ่งให้ลงมือหัน
เขาเอื้อนหยังนี่
แมนแมน
ท่านผู้ชมเขาเอื้อนหยังนอนนี่
มีอย่างบอล
นี่เนาะค่ะเจ็ดสอง
เจ๊พ่อ
มีเขา
เจ็ด
อันนี้เขา
เอื้อนนี่หยัง
สองหกค่ะเลขถูก
เอิ้น
ท่านบ่
ผ่านพ่อผ่าน
เจ็ดสองหกหรือเจ็ดสองสาม
พอลองซองมึงล่ะ มีเห็นงอ
เจ็ดสองเก้าเนาะค่ะ
นี่ผมว่าบ่ คล้ายๆ
จีนุ่มอามถวยแก้ว
สองหกตัวเดียว
โอ้ถ้วยแก้ว
ไล่ไหล ถวยแก้วไล่ไหล
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาแล้ว
อ้าวพ่อ
ฮะ
เป็นความเชื่อ
ยังไง
เห็นถ้วยแก้วถ้วยนี้
ส่วนบุคคลโปรดใช้
ไหนล่ะ
ท่านผู้ชม
วิจารณญาณในการรับชม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นะคะท่านผู้ชม
มีเรียกถวยแก้วพร้อมเฮ้ยนี่อีกถ้วยหนึ่ง
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
พ่อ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 
เอาเอาไปร่วมกัน
เลขถ้วยแก้วหันเชี่ยไป
โอ้
ฮะ
คือตีแห้งแท้
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวเด้อ
บูตัด
เอา
ประกาศเนี่ยไป ท่านผู้ชมถ้วยแก้วถ้วยใหม่
ฮะ
ถ้วยแก้ว
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัง
อืม
อืม
ท่านผู้ชมมาเลขเปิดแก้วให้เพิ่นก่อน
เอาวินเลขบักยางสัตว์เลย
โอ้ยทั้งยานทั้งอยากเบิ่งเลขไปให้ท่านผู้ชม
พ่อ
เอามาเบิดเลยถ้วยอยู่นี่ตั้ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
เฮ้
เลขถ้วยแก้ว
แปดเจ็ดหนึ่งพอเนาะ
แปดเจ็ดหนึ่ง
เอาแล้วบัดนี้
อืม
เดี๋ยวเนาะค่ะเดี๋ยว
มันว่าวินว่ะ
เออเนาะท่านผู้ชม
เลขถ้วยแก้ว
ทางช่อง
แปดเจ็ดหนึ่งเห็นชัดๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย
แปดเจ็ดหนึ่งนะท่านผู้ชม
เอา
เดี๋ยวจะพา เอฟซีทุกท่านไปเบิ่ง
ศูนย์ร่วมถ้วยแก้วครับปูปูนี่ถ้วย
เอา
เอ้า
แก้วกำลังมาแรง
ถามว่าแปดเจ็ดหนึ่งป้าต่อย
เอากระซ่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะถ้วยได้เนี่ย
ตามฝันปูฤาษีตาไฟเลย
ครับมีผู้ใดเห็นบ่
เออเจ็ดหนึ่ง
เอาเจ็ดหนึ่ง
แมนเป๊ะเลย
ปูฤาษีตาไฟที่อาม
แมนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอาม
ปูฤาษีตาไฟ อ่า
ที่ว่านุ่มอามไปปูฤาษีตาไฟมาไหม
เออเนาะค่ะ
แมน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 ฝันที่ว่าฝันเจอเพิ่
แมน
เอา
น
โอ
นี่เนาะค่ะเลขถ้วย้แก้ว
ฝันกับเพิ่นแหม
นี่เลย อันนี้บรรดาถ้วยแก้วปูตาครับท่านผู้ชม
แมนครับ
นะครับท่านผู้ชมก็
ให้หมู่เจ้ากับบวกลบคูณหารเอาผู้ใดมัก
นี่เนาะค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
ถ้วยใด อืมถ้วยใดแซ่บนะครับเนาะ
รับชม
อืม
อืม
ถ้วยแก้วเนาะค่ะเนาะแปดเจ็ดหนึ่ง
นะครับท่านผู้ชม
ตรงก็เลขนุ่มอาม
ปล่อยเห็นตัวเดียวนี้
ดี
ฝันต้น
ผมก็เรียนฝันเลย
อืม
อืม
มีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่ตัวนี้ชัดอยู่ดิ
อืมเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนอีเวอร์เด้อ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ชัดชัด
เลขเซียมซีเลขทูป
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะถ้วยแก้ว
ท่านผู้ชมได้เห็น
ว้าถ้วยแก้วหลาย
ถ้วยนี่มันหยังนี่
นะครับท่านผู้ชม
ถ้วยแท้ ฮะ
ถ้วยนี่นี่อาจสิเป็นเพิ่นสิให้เป็นดอกประดู
ถ้วยนี้เห็นเป็นหยัง
อืมบ่ฮู้อ่าคล้ายๆเห็นเป็นคล้ายๆคือจั่งหกห้าหนึ่ง หรือหกสามหนึ่งอิหยังนี่แหละ
อืม
อืม
เห็นเห็นเห็นถ้วยนี้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมที่เบิ่งเอานะ
อืม
อันนี้ก็สิมีเพิ่นมาปรุงผ้าหวานนะครับท่านผู้ชม
อืม
คือชัดเจนแต่
หืม อาม
หืม
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
นี่เจ็ดนี่ศูนย์นี่หนึ่งนี่
แม่นบ่
ชมหรือรับฟังรับเบิ่ง
นี่นี่นี่
โอ
เท่านั้นครับ
เจ็ด้ศูนย์หนึ่ง
ป้าต่อยเห็นบอกว่าป้าต่อยเห็นเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ
ศูนย์หนึ่งไป
อ่ะพอมาเบิ่งเอาพอ
อืมนี่ครับชัดอยู่เด้ท่านผู้ชม
นี่เบิ่งทางนี่เห็นเลยเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เบิ่งกันนะนี่ละถ้วยแก้วที่ว่าให้ปังๆมาทุกงวดอืม
อ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะ
เลข
ปู
ค่ะเนาะ
ทูปนี้ผมถ่ายอยู่นะ
ตาอืม
สาธุเด้อปู่ตา
นี่แหละครับ ถ้วยแก้วปูตา เพิ่นให้โชคให้ลาภ อืมหนีรอดมาเพิงเย็นมาเพิงผู้ตานี่แหละครับผ้าเพิ่น
ไปแล้ววิน
เดี๋ยวเพิ่นพ่อ
มาอืม
ชาวบ้านเพิ่นมาปรุงผ้าหวาน
คงคงผ้าหวาน
เนาะค่ะเนาะ
นี่แหละครับพวกมาไล่สังเกตเบิ่งแต่พวกมาไล่เพิ่นก็ฮู้ดอกว่าเพิ่นปังบ่ปัง
สาธุเด้อปู่ตามื้อนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ให้สามโตตรงๆปังๆเลยเด้อ
อ่าเมื่อกี้ ได้ยินเสียงดังๆแถวๆนี้
ให้ เอฟซีเพิ่นได้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสินเนาะ
ได้ยินเสียงอ่ะ อีหลี เฮ้ยเฮ้ย
มาที่นี่ไปเบิ่งเลขธูปครับ
อาจารย์
ว่า
เคลียร์ไม่ติง
เบิ่งเลขธูปกันนะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
เคลียร์ไม่ติง
นี่ครับนี่เลขธูป
ได้อ่ะ
เอาหมู่เจ้าเห็นเป็นจังได
ไม่อะไรวะที่นี่ มันมีนกข้างเทิงบ่อยู่
นี่ครับได้เลขธูปศาลปู่ตา
เออดีๆเขี้ยใหม่จะตีเห็นอยู่
นะ
เป็นเป็นกระรอกกระแตแลนบ่
อืมอ่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับที่ว่ามันตกมัน
แลนไปเคลียร์ไหมบ่
บ่
ล่มลงหัน
คือ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น
เนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมคือจังหนาคนโผล่มาเบิ่งแหมเห็นไหม
นี่หมู่เจ้า
ครับ
เนาะอ่ะเบิ่งเอา
เนี่ย คือจังหนาคนโผล่มาเบิ่ง
ไปมาที่นี่ไปเบิ่งกันนะเพิ่นเว้าอีหยังกันบ่หันไปเห็นอีหยัง
นี่
เดี๋ยว
อิหยังตกใส่หลังคา
ท่านผู้ชม เสียงหยัง
บ่ฮู้
เดี๋ยว
หืม
ท่านผู้ชมเอาพอต้องเรียกเอาไฟก่อน
ตกใส่หลังคาตุบปะนึงเมื่อกี้
เงาเงา
โอ้แต่ว่ามีแต่งาใหม่ได้อามอยู่เทิงหัน
กำลังยางไป
ก่อนนะ
นี่แหละที่หา
อีหยังเนี่ย
เนาะ งาใหม่อยู่เทิงหลังคาแหม
อ๋อ
เอาไหนเฮาเฮาเฮา
เออ
โอ้ย
ก็ได้เลขทูปเลขเซียมซีเลขไปแก้ว
เฮาเบิ่งแล้วแต่บ่หันเนาะ เพราะซั่นก็บ่ได้
พอท้องแลบังเหล็กถูกไป
เบิ่งแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยท่านผู้ชม
เมย
เอาแล้วบัดนี้งานนี่
เมยอย่าสว่าถือหัว
อยู่โดนบ่ได้แล้วตัวนี้
เนี่ย เนี่ยงาใหม่แหม
วันพระจ้อยมื้อนี้
งาใหม่หักลงมาอย่าสว่าถือหัวมาวิ่นเลย
โอ้ย
ดีนะบอลลนลงมาเนี่ย
ดังอยู่ทางไหนเนาะ ดังกูทางไหนล่ะ
นี่ตัวเป็นงานนี่แท้เลยนั่นนี่นี่โลนมาใส่หลังคาตุบอันนึง
ให้ล่ะ
ไปไป
นั่น เอา
เขาเขาขอเขาขอเพิ่นแล้วเขากราบลามันเถอะเพราะว่า
กอบล่าแล้วเบิ่งกัน
เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขธูปเลขเซียมซีเลขถ้วยแก้วก็ได้แล้ว
เลขธูปเลขเซียมซีถ้วยแก้ว
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ละบรรยากาศกลางคืน
คนก็ได้เบิ่งได้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะ
ดูเจ้า หม่องผลมาปรุงข้อบอกผ้าหวาน
พอต้องแลไปยางไปผู้เดียวเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีหยังแถวๆนี่ก่อนหาเทียเพิ่นเห็น
ระวังนะ
ท่านผู้ชมอันใดที่พอท้องแลซ่องให้เบิ่งนี่ เกิดขึ้นได้เบิดเด้อครับเด้อ
อ่านยับเข้าไปเลือกเลยเด้ออย่าถิ่มไป
อาแมนแมน
เกิดขึ้นได้เบิดเด้อครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังพ่อ
เฮ้ย
พ่อไปยัง พ่อไปยัง
จัก
ฮะ
พอต้องเลยจะไปคนเดียวเด้อ
นี่ยังบ้านี่ มองพอท้องแลยางไปที่วัด นี่ตัวนี้ ท่านผู้ชม
เป็นยัง
เห็นอีหยังอยู่หั่น
ขอโทษเลยจะเขาไปจะเขาไป
พอต้องเลยเห็นหยัง
เขาไปนะ
มองนี่คือบ่เคยเห็น
อย่างบ่มีอย่าง
พอต้องเลยเห็นหยัง
มันคือบ่เคยเห็นมองนี่
อีกแล้วต่อหน้าผมเลยท่านผู้ชม
อ๋อ
มีอย่างโลน มีอะไรโลนไหม
พอท้องเรียได้ยินเสียงอยู่ซื่อนี่แหละครับบนหัน นี่นะครับเด้อ
แล้วแก่ห้อง
มามาเขาครับเอาวิน
อะไรเด้อครับ
คนอะไรพูดมาแล้วเดี๋ยวว่าเป็นการรบรบกวนผู้เพิ่น เอาวินนะ อืมแม่นฝ่าฝ่ามาเปล่า
ไปเฮา อยู่โดนบ่ได้นี่
แม่นอยู่หรือไม่ได้พ่อปะ
ไป
อืม ได้แล้วครับผม เอาแล้วจบนะ
ไปมืดหรอ ไฟไฟข่อย
อันนี้ผมแล้วกูแชร์
ท่านผู้ชมเอาตัวนี้นะครับเด้อมื้อนี้พอท้องแลคนเดิม เออขอลาท่านผู้ชม นะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเลขเซียมซี่เพิ่นให้ หกสองเจ็ดเลขทูบกะคือผม เก็ตนี่ยังก็หกสองเจ็ดสองอย่างนี้ละ มันคือกันครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชม นอนหลับฝันดีคมเก็บได้คมไข่ใหญ่มีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอต้องแลไปหารับหานอนเนี่ยจะไปหาขึ้นตาสารไปนี่ไรเจ้าครับอืมอ่ะ
เงาเงาเลย
ท่านผู้ชมพอปฏินี้ ไปไปรับไปนอนหมูเจ้านอนหลับฝันดีตัวไปครับ
เมียเมียด่วนเลย
บ่ได้อยู่โดนบ่ได้